วันนี้เราจะไปรับใครกันเนี่ย
ไปรับเจ้าก้ามปูกระทันเนี่ยเออ
อ๋อก้ามปูกระทันไม่ได้อยู่สาขาอะไรอ่ะ
การจัดการไงที่เขาว่าสาขานี้เขาข้อสอบมันตึง
อืม
โปก็อยู่การจัดการไม่ใช่เหรอเพื่อน
ใช่ใช่ใช่เอ้ยนั่นไงนั่นไง
อืม
ไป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 จอดรับเลยช่วยปลดล็อก
ลืมอ่ะ
อ่าใครเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ทั้งสองคนเป็นไงบ้างครับทันกับก้ามปู
ก็ผ่านงานว่าไปก็ค่อนข้างตึงอยู่อะ
นี่ล่าสุดเพิ่งมีงานกลุ่มเพิ่มเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกัน
อะไรหรอการจัดการหรอเรื่องอะไรอ่ะ
Six Sigma
อ๋อเรื่องนั้นอะนะ
Six Sigma เหรอมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงมันคือเครื่องมือและแนวทางในการแบบพัฒนาปรับปรุงองค์กรเพื่อลดความผิดพลาดอย่างเช่นแบบเหมือนพี่อะจะสั่งกางเกงสัก100ชิ้นอะไรเงี้ยแต่ในล็อตนั้นอะมีซิปแตกบ้างเป้าขาดบ้างพี่อะก็เลยจะเอากระบวนการแบบระบบ Six Sigma เนี้ยเข้ามาใช้ในการผลิตเพื่อลดขยะนั่นเอง
ง่ายๆก็คือการเน้นใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุดอ่ะ
อ๋อแล้วมันมีที่มายังไงอ่ะ
ต้องย้อนกลับไปในปี ค.ศ. 1979 Six Sigma ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกโดยมิสเตอร์อาร์ซันไดซึ่งเป็น CEO ของบริษัทโมโตโรล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโมโตโรล่าเหรอ
เออ
ทำไมชื่อมันคุ้นจังอ่ะ
ก็เป็นโทรศัพท์ที่เคยขายแบล็คเบอร์รี่อ่ะ
อ๋อแบล็คเบอร์รี่ทันอยู่ทันอยู่
บอกว่าทำไมเราไม่ทันวะพี่
อ้าว
แก่แล้วเนี่ยประสบการณ์เยอะกลับเขาเรื่องครับกลับเขาเรื่อง
ต่อมาในปี 1981 บริษัทได้ทำการปรับปรุงคุณภาพด้วยระบบ Six Sigma ร่วมถึง 10 โครงการภายในระยะเวลา 5 ปี ภายใต้การดูแลของโรเบิร์ต กาวิน และในปี 1988 ได้รับรางวัล Malcolm Baldrige National Quality Award เป็นบริษัทแรก ในปี 1990 ก่อตั้งสถาบันวิจัย Six Sigma แห่งโมโตโรล่า นำโดยโรเบิร์ต กาวิน และมิเกล เฮลี่ ในปี 1994 มีการเปิดหลักสูตร Six Sigma ขึ้น โดยมี General Electric และ Allied Signal เป็นลูกค้ารายแรก ในปี 1997 บริษัทต่างๆ นำระบบ Six Sigma ไปใช้กันอย่างแพร่หลาย อาทิเช่น โซนี่ โพลารอยด์ โกดัก และฮอนด้า และในปี 1999 การบินไทยเอาระบบ Six Sigma เข้ามาใช้ ไปจนถึงการเปิดหลักสูตรในไทย เพื่อช่วยยกระดับภาพลักษณ์ทางธุรกิจให้แก่บริษัทอื่นๆ
อย่างนี้ไทยมันก็มีมานานแล้วสิ
ถูกต้อง
อืมว่าแต่แล้วมันใช้ยังไงเนี่ย
มันก็ใช้หลักการ DMAIC กับ DMAD
แล้ว DMAIC นี่มันคืออะไรเหรอต้น
DMAIC นี่ก็คือการใช้กระบวนการปรับปรุงกระบวนการเดิมให้ดีขึ้นแล้วอยากรู้ความหมายของมันไหม
อยากอยาก
D เหรอ D ก็คือ define คือการระบุปัญหาที่ต้องการแก้ไขส่วน M คือ measure คือการกำหนดตัวชี้วัดอะที่ใช้วัดผลเพื่อหาข้อมูลแล้วก็มาแก้ไขสาเหตุส่วน A ก็คือ analyze คือการวิเคราะห์ข้อมูลหาสาเหตุของปัญหาโดยใช้ 5M เข้ามาช่วย
5M นี่มันคืออะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็นเงิน
ไม่ใช่นะ 5M นี่ก็คือเอาง่ายๆนะ M1 ก็คือ manpower คือปัญหาจาก
อือฮึ
พนักงาน M ที่2ก็คือ machine ปัญหาจากเครื่องจักร ส่วน M ที่3ก็คือ material คือปัญหาจากวัตถุดิบในการผลิต
อืม
ส่วน M ที่4นี่ก็คือ method คือปัญหาจากการดำเนินงาน M ที่5นี่ก็คือ management ปัญหาจากการบริหารจัดการ ส่วน I กับ C I นี่คือ improve คือการหาแนวทางแก้ไขของปัญหา และเลือกวิธีการที่มันดีที่สุดอะ ส่วน C นี่ก็คือ control คือการดำเนินงานและติดตามว่ามันสามารถแก้ไขสาเหตุได้หรือเปล่า
อืมอย่างนี้ DMAIC ก็เหมือนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช่ปะ
ใช่ใช่ feel ประมาณนั้นเลย
อ๋อ
แล้วรูปแบบ DMADV นี่มันเป็นยังไงอะ
DMADV เหรอ DMADV นี่ก็คือการออกแบบกระบวนการใหม่ในการผลิตส่วนความหมายของ DMA ทั้งสองรูปแบบนี้ก็คือเหมือนกันเลยแต่ต่างกันแค่ IC กับ DV แค่นั้นเอง
อื ม
D ก็คือ Design คือการออกแบบกระบวนการใหม่ รวมทั้งการวิจัยตลาดแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ต้นแบบ
อืม
ส่วน V นี่ก็คือ Verify คือการพิสูจน์ผลลัพธ์ที่ได้ว่ามันตอบโจทย์หรือเปล่า
แล้วเครื่องมือที่มันใช้กับ Six Sigma นี่มันมีอะไรบ้างนะ
อ๋อเนื่องจากไอตัว Six Sigma ใช่ไหมมันใช้สถิติค่อนข้างมากอะมันก็จะมีเครื่องมือหลักๆอยู่5ตัว
อืม
ตัวแรกอะมันชื่อว่าแผนภาพ Pareto หรือ Pareto Chart
อืม
ซึ่งมันก็คือเป็นแผนภาพที่ต่อยอดมาจากหลักการของ Pareto อะที่กล่าวว่า 80%ของผลลัพธ์อะเกิดจากสาเหตุ 20%
อืม
ตัวแผนภาพอะก็จะแสดงนะเป็นกราฟ แท่งอะที่บอกว่า สิ่งสำคัญจำนวนน้อยกับสิ่งเล็กน้อยจำนวนมากเพื่อให้เราอะจับประเด็นสำคัญได้
อืม
และสามารถแบบจัดการกับมันได้ก่อน
อืมพอเห็นภาพอยู่พอเห็นภาพอยู่
ตัวต่อไปเลยนะตัวต่อไปคือ histogram เราว่าน่าจะเคยได้ยินกัน
อืม อันนี้เคยได้ยินแต่มันใช้ยังไงอะ
ได้เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังตัวเนี้ยก็จะเป็นแผนภาพเหมือนกันแต่มันจะใช้ณช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งตัวข้อมูลอ่ะจำเป็นจะต้องมีค่าเชื่อมต่อกันด้วยพอมันมีค่าเชื่อมต่อกันใช่ไหมมันก็เลยสามารถเห็นค่ากลางได้รวมถึงยังบอกได้อีกว่าข้อมูลอ่ะอยู่ในช่วงไหนเยอะหรือน้อยและยังบอกได้ว่าเป็นลักษณะแบบระฆังคว่ำหรือไม่เพื่อให้เราหาความผิดปกติอะและหาสาเหตุได้เครื่องมือถัดไปเลยนะก็จะชื่อว่า SRNR เครื่องมือตัวเนี้ยก็คือการประเมินว่า ความสามารถในการเกิดซ้ำของมันอะ ที่เป็นชุดข้อมูลอะที่เป็นตัวเลขพอมันเป็นตัวเลขใช่ไหมมันก็เลยแบบว่าต้องวัดค่าให้ถูกต้องดังนั้นน่ะจึงต้องใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐาน
อืม
มีประมาณนี้
อืม
อืมเครื่องมือตัวนี้มีแค่นี้เองเหรอทำไมสั้นจัง
ใช่ สั้น ไปเครื่องมือถัดไปเลยนะเครื่องมือถัดไปชื่อว่าการวิเคราะห์การเห็นพ้องของข้อมูลแบบนับ ซึ่ง
อืม
เครื่องมือตัวเนี้ยจะเหมาะกับใช้กับข้อมูลนะที่ นับอะส่วนใหญ่เขานิยมไปใช้กับพนักงานเพื่อจัดหมวดหมู่ของพนักงานนะให้ถูกต้องตามเกณฑ์ หรือไม่ก็แบบเอาพนักงานคนนี้ไปเทียบกับคนนี้เพื่อให้แบบว่าดูว่ามีความคล้ายกันหรือเปล่า งงไหม
ไม่งงไม่งง
อืมก็พอเข้าใจอยู่
เอางั้นแม่ตัวสุดท้ายเลยนะ
เออ
ตัวสุดท้ายอ่ะชื่อว่าความสามารถของกระบวนการ หรือ process capability ตัวเนี้ยคือแบบมันเป็นเครื่องมือที่วัดค่าความสามารถในการผลิต
อืม
โดยจะมีค่าดัชนีวัดก็คือ CPK กับ PPK ไอตัว CPK เนี่ย ก็จะเป็นค่าความสามารถในการผลิตระยะสั้น ส่วน PPK เนี่ยคือค่าความสามารถในการผลิตระยะยาว เป็นไงพอเข้าใจบ้างไหม
พอเข้าใจได้รู้จักเครื่องมือเพิ่มขึ้นเยอะเลย
แล้วมีข้อดีอื่นๆอีกไหม
มีนะมันก็จะมีช่วยรักษาความพึงพอใจของลูกค้าทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถรักษาฐานลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเอาไว้ได้แล้วก็ยังช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลกำไรให้กับธุรกิจเนี่ย ให้มันมากขึ้นแล้วก็ยังช่วยปรับปรุงพัฒนาวัฒนธรรมขององค์กรแล้วให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นระหว่างธุรกิจกับพนักงานทำให้มันมีความ workflow กันมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็จะช่วยปรับปรุงความได้เปรียบในการ แข่งขันกับคู่แข่งอีกด้วย
อื มให้
แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการตัดสินใจที่มันขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเนี่ยวิเคราะห์โดยใช้ข้อมูลวิเคราะห์ทาง สถิติทำให้เราข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อื ม
แล้วก็ยังช่วยปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ตัวธุรกิจเนี่ยมันมีความก้าวนำกว่าคู่แข่งทำ
อืมให้ตลาดโตใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยังรักษาความได้เปรียบตัวเนี้ยเอาไว้ได้
อืม
แล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับโรงงานขนาดกลางและขนาดเล็กไหมโปรด
ไม่เหมาะนะเอาจริงๆมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนั่นแหละถ้าสมมติว่าเราเพิ่มต้นทุนทางการกระบวนการอะไรเงี้ยมันก็จะแบบผลตอบรับออกมาไม่คุ้มค่าไหนจะต้องเพิ่มระยะเวลาการผลิตไหนจะเสียเวลาในการควบคุมอีกเพราะว่ามันต้องแบบเข้มงวดมาก
อย่างนี้ก็ต้องคนที่คุมโครงงานเนี่ยก็ต้องมีประสบการณ์สูงแล้วก็ประเมินความเป็นไปได้ด้วยได้ใช่ปะ
ใช่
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 อืม
อืม
เออเว้ยการจัดการนี่ก็มี detail เยอะเหมือนกันนี่ว่างั้นวันนี้ประมาณนี้ละกัน
อืม เออโอเค
โอเคบ๊าย
บ๊ายบาย
บ
บาย
บ๊ายบาย
าย